พ่อมาแล้ว
ครับขอเชิญ รอครั้งนะครับ
แต่เดือน แต่เดือน จ้า จับจาน โอเค อาจารย์ก็ถวาย จับ อันนี้จับ
ครับ
อะไรจับ อะไรจับ จับ เอาเร็วๆด้วยกัน ด้วยกันจับด้วยกันเอาสาธุ สาธุ สาธุ สาธุ
เป็นคนเรียนรู้
ขอเชิญค่ะ อาจารย์เมฆอาจารย์เมฆกับพี่คำลูก ทำเนี่ยเรียนแบบพี่คำแล้วนะดูพี่คำนะดูพี่คำนะ เก่งเก่งเก่ง พี่คำเก่ง เอาทีแบบไม่ได้ จับไม่ได้ นั้น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยัคเคพันเตสังโฆชานาตุอยังปัทมะภาโคมหาเถระสะ มหาเถระสะปาปูนา พระ ภิกขุนังธรรมเนลานังปาปูนาติ อวาเสสาภาคาอุปาสกานังคหหัตถานันจะยถาสุขังปริปุญชันตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญบัดนี้ทายกทายิกาผู้มีจิตศรัทธาได้น้อมนำมาซึ่งภัตตาหารมาถวายเป็นสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ อันว่าสังฆทานนี้ย่อมมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่สมเด็จพระพุทธองค์จะได้เฉพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ เพราะเป็นของที่เกิดขึ้นได้แก่สงฆ์ทั่วสังฆมณฑล พระพุทธองค์ทรงตรัสให้แจกตามบรรดาที่มาถึง บัดนี้จะขอสมมติตนแจกภัตแด่พระภิกษุสงฆ์ดังนี้ส่วนที่หนึ่งย่อมถึงกับพระมหาเถระ ส่วนที่สองรองลงมาได้แก่พระภิกษุสงฆ์ตามลำดับพรรษาตลอดถึงสามเณร ที่เหลือจากพระภิกษุสงฆ์และสามเณรแล้วก็จะอนุญาตให้กับอุบาสกอุบาสิกาและข้าทั้งหลายที่มาถึง หากพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งรูปใดเห็นเป็นการไม่สมควรขอจงได้โปรดทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์นี้ หากเห็นว่าเป็นการสมควรและไซโปรดให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันณบัดนี้เทิน
สาธุ สาธุ แหม่มมาที่แหม่มที่จะถวายอาหารใช่ไหม แต่ไปได้นั่นเลยตั้งแต่นี้เป็น
อยากให้ นะครับ เดิน
เก่งมากเลย อ้าวรองเท้าอยู่ไหนรองเท้าอยู่ไหน
ครับ
<laughs>
พุทโธ ธัมโม สังโฆ นะโมพุทธายะ ตมหังภควันตังอภิปูชยามิ ตมหังภควันตังศิรสานะมามิ วันนี้ก็วันพุธ ที่ 11 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 เจ้าภาพภัตตาหารและน้ำปานะในวันนี้ คุณวาสนาหิรันธนกิจจากุล พร้อมด้วยคณะ ญาติมิตรผู้มีจิตศรัทธา น้อมนำศรัทธาเสียสละ จาคะ การรับเป็นเจ้าภาพภัตตาหารน้ำปานะวันนี้ ขออนุโมทนาสาธุ โมทนากับญาติโยมสาธุชน พุทธบริษัท